ประเทศอินโดนีเซีย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประเทศอินโดนีเซีย ประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกอินโดนีเซีย ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประชากรมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนทำให้เป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสี่ของโลก อินโดนีเซียประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะ แต่มีเพียงประมาณ หกพัน เกาะเท่านั้น ที่มีคนอาศัยอยู่เกาะที่ใหญ่ที่สุด และสำคัญที่สุดได้แก่เกาะชวา เกาะสุมาตรา เกาะบอร์เนียว เกาะสุลาเวสี และเกาะนิวกินี เศรษฐกิจของอินโดนีเซียมีความหลากหลายพึ่งพาการเกษตรอุตสาหกรรม และการบริการการท่องเที่ยวก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะบาหลีที่มีชื่อเสียง อินโดนีเซียมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างมาก มีกลุ่มชาติพันธุ์ภาษา และศาสนาที่แตกต่างกันมากมายภาษาประจำชาติคือภาษาอินโดนีเซีย แต่ก็มีภาษาท้องถิ่นอีกหลายร้อยภาษาที่ใช้กัน อินโดนีเซียมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ตั้งแต่วัดโบราณอย่างบูโรพุทโธ ไปจนถึงธรรมชาติที่สวยงามเช่นภูเขาไฟโบรโม และชายหาดที่เกาะบาหลี นอกจากนี้ยังมีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งที่อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ เช่น อุทยานแห่งชาติโคโมโด ซึ่งเป็นที่อยู่ของมังกรโคโมโดสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลก